มา
ไหว้สาเจ้าไหว้สาเจ้าท่านพี
มาแล้วขออาราธนานิมนต์ท่านพระคร
่ โอ้ โอ้
ู อะ
โอ้คุณตุป้า
ขออาราธนานิมนต์ท่านพระครูสองพันปี
เจ้าอันนี้ขยมตัวก้นเลยกะเจ้า
ขออาราธนานิมนต์เข้าไปในบ้านเนอะ
อ๋อ
อ่าตอนนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้เจ้า
ตอนนี้อาจารย์พระครูมาเนอะอาจารย์จะไปทำพิธี
เจ้า
ครับ
อ๋อ
อ่าอาตโมนะครับอืม
อัญเชิญขึ้นไปตั้งบนเลยนะเจ้า
อาตโมนะครับจะมะเนอะวันนี้ท่านจะมาทำพิธีงานบุญบ้านใหม่น้องนิกเนอะ วันนี้ได้เตรียมมาแล้วตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วขอเจ้าภาพเจ้างานเตรียมพร้อมนะครับธูปเทียนดอกไม้เสือหมากสปู
โอ้ อ่าฮะ เออ
อ่าแล้วไม่ขอของ ขันหมากมาแล้ว ขันหมากมาแล้วมาแล้วน้องแก้วน้ำด้วยวันนี้คนสวยแต่งชุดอะไร
ก็ยังมาลุงลำนี้นะ ฮะ
ตอนแรกที่อยากพาน้องหนีแต่มาหันดูที่น้องดำ
ไอ้เจ้า
แสงไฟสายแสงกระลมมันไฟเสีย โอ้น้ำมันโอ้ไม่น่าไปแล้ว ฮะ
อัน หลวงหลวงป้า นี่มนต์ดังหลังนี่จะตกบ้านเอาหกกันหมดละ
โอ้โห อ๋อนี่หลวงป้าเหรอ
อาเจอหลวงป้าเก็บเต็นท์ก่อนเจ้าตอนนี้ป้ากำลังจะเที่ยวเต็นท์เจ้า
โอ้